สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่หูทุกคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง กด subscribe กดกระดิ่งเนาะ มื้อนี้เฮาก็ เป็นไข้อยู่จ้ะพี่น้องก็ตื่น ก็ลุกขึ้นมาเนาะทั้งปวดแขว ปวดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ไห้เบิดคืนจนฮอดตี 2ตี 3ปวดแฮงหลายพี่น้องเอ้ยจังใดก็ อย่าลืมกันเด้อจ้ะ เฮาก็บ่ค่อยสำบายปานใดเฮาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็ จังใดก็ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ขอทุกคนนะจ๊ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้เฮาบ่ค่อยสบายป่วยจ้ะ ไปโรงพยาบาล <sighs> ว่ามันทางไปนะพี่น้องเอ้ย น้ำตาลตกแน่ความดันขึ้น แนวคนเป็นโรคหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง เฮาลุกขึ้นมาถ่ายคลิปไปเฮาก็ลุกเนาะพี่น้องเนาะ จังมื้อนี้ก็ปวดแขวเด้อพี่น้องเอ้ยปวดแฮงอีหลี เซา ว่าเซาแล้วสิฟ้าวไปถอนเนี่ย มันก็บ่เซาจักเที่ยมันก็ปวดมาล่อมมาลอยอยู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนปวดแฮงอีหลี ปวดหลายปวดโดนพร้อม จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพ่อๆแม่ๆ FC สุขูทุกคนนะจ๊ะเนาะ ที่ บ่ลืม เด็กๆก็อยู่จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง หนี ไปนอนรีไผรีมันน่ะจ้ะ ว่าน่ะ นี่ นี่นี่ จังใดก็ สวัสดีปีใหม่เด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุท่านเนาะจ้ะนะทุกคนให้ร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงนะจ้ะเด้อ ในเวลาดีทีขึ้นปีใหม่ก็ได้ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อ สู่ขู่สู่คนนะจ้ะพี่น้อง ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนจ้ะ ก็ เป็นบุญวาสนาเด้อจ้ะบ่เจ็บบ่ไข้นะพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อๆแม่ๆอายุมั่นขวัญยืนละจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ จังใดก็ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆทุกผู้ทุกคนจ้ะหลายๆ ก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ้าน P.รักแมวก็ ยังรับบริจาคอาหารแมวทรายแมวอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่ก็ บ่ค่อยสบายปานใดออดๆแอดๆบางมื้อถ่ายได้ก็สิลุกขึ้นมาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายวิดีโอเนาะเฮาก็ อยากให้เห็นความเป็นอยู่ของเฮานะพี่น้อง ไปไสมาไสบ่ไหวเด้อพี่น้องเนี่ย น้ำตาลตกช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยโอ้ยใจสิหลุดสิขาดพี่น้องเลย ว่าสิเซากินยาเบาหวานก็บ่กล้าย้านนอกย้านมันไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ใจสิหลุดสิขาดก็จังใดก็ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ส้มฉุน <laughs> ส้มฉุนของแม่ ส้มฉุนของแม่โตบักใหญ่พี่น้องเลย เฮ็ดมันแล้วโตบักใหญ่บักเขือเลยพุ่นน่ะ ลูกชาย เอ้ยใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อว่ามันหนัก5 โล 6 โลแล้วติเนี่ย ลูกชายแม่นะ โอ้ยเดี๋ยวก็ตก ไข่ไข่นะเอ้ยไข่ไก่ใครวะไข่ไก่ใครนั่นน่ะ ไข่ไก่ไข่ไก่ อย่าเฮ็ดแม่ไหมล่ะ อย่าทำอย่าทำแม่เจ็บ มักหยอกให้พี่น้องจับมือเข้าไปกอดแล้วก็ เอาขาหลังถีบตุ๊บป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 ุ๊บมันน่ะ เป็นแผลเบิดแม่น่ะเห็นบ่เนี่ย นี่พี่วาดฝีมือพี่วาดนี่ หมองถือแต่หมองเก้านี่แหละ พี่วาดมักมานอนกอดแม่แล้วก็ เอาขาหลังถีบปั๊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 บ เจ็บไปเบิด มื้อน่ะสิไปได้ไปถอนแขวทิ่มนั่นน่ะเช้าปวดเราจะไปถอนแล้วพี่น้อง บ่ปล่อยไว้แหละ นอนนำแม่อย่าถีบอย่า มักกัดมักแงบอีหลีเด้อน่ะ ว้าวแล้ว เขาก็บ่กล้าอันนี้ปานใดเนาะพี่น้องตัวใหญ่เบิดเว้ย ตัวบักอ้วนนั่นน่ะ ใหญ่ปึกเลยน่ะ นางหนีต่างคนต่างหนีไปนอนก่อนอ้าวพี่ดานี่ออกข้างนอกตลอด พอแต่พ่อแม่ไปนั่งใส่พี่น้องบ่อยากเว้าเลยเห็นปะ มานอนกองกันได้เลยอยู่นี่นี่ ว่าจะขอให้ได้นอนใกล้ๆแม่นี่ตัวนึงก็อยู่ข้างล่างเนี่ย ขอให้ได้นั่งได้นอนใกล้แม่เนี่ย อ้าวไปหมด กะจังใดกะ ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย อาหารก็ถิ่มไว้ให้กินอย่างนี้ตลอดนะพี่น้อง แต่ว่า กาแฟกับ ฮ้องดีอีหลีเด้ไปเฮ็ดหมันมาก็ฮ้อง จักเป็นหยัง มีอยู่สองตัวน่ะจ้ะลายแดงกับอันกาแฟข้างใน เฮ็ดหมันมาฮ้อง แต่ว่าลายแดงเซาฮ้องแล้ว ยังกาแฟกาแฟก็บ่ฮ้องปานใดละแต่ว่าตื่นขึ้นมายามใดก็ฮ้องยามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ข้างในเฮาก็ลำ หนวกหูเฮาเด้อนะฮ้องเนาะแมวบ่แม่นฮ้องค่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิขอ ปิดคลิปกันเด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะให้อยู่ดีมีแฮงสู่ขู่สู่คนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า